พ่อตาแรดศักดิ์สิทธิ์ วิถีชีวิตคนเหมือง รุ่งเรืองเกษตรกรรม เลิศล้ำการท่องเที่ยว
บางนุโมเดล บางนุแห่งความสุข บ้านบางนุเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ตั้งอยู่อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา อยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่งดงาม มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานกว่า100 ปี อดีตที่ผ่านมาอาชีพของคนในชุมชนประกอบกิจการทำเหมืองแร่ดีบุก แรงงานหลักมาจากชาวจีนที่มาจากแหลมมาลายู เป็นยุคที่เศรษฐกิจรุ่งเรืองมาก ต่อมาชาวจีนที่มาทำงานส่วนใหญ่ได้มาแต่งงานสร้างครอบครัวอยู่กินกับคนในชุมชน ทำให้บางนุมีลูกหลานที่มีเชื้อสายจีนมากกว่า 90% ด้านวัฒนธรรม ประเพณี ภาษาอาหารและการแต่งกาย จึงได้รับการถ่ายทอดจากบรรพบุรุษสู่ลูกหลาน จากอดีตจนถึงปัจจุบัน โดยชุมชนมีการเก็บรวบรวมข้อมูลเสนอให้ผู้ที่สนใจ สามารถเรียนรู้ได้จากศูนย์การเรียนรู้บ้านบางนุ ประวัติชุมชน ทรัพย์ในดินศิลป์บางนุ จากยุครุ่งเรืองสู่การทำการเกษตรกรรม เมื่อกิจการเหมืองแร่สิ้นสุดลง แร่ดีบุกไม่มีราคา ชาวบ้านบางนุต้องเปลี่ยนแปลงการประกอบอาชีพจากลูกจ้างเหมืองแร่มาเป็นอาชีพเกษตรกรรม แต่ด้วยผลสืบเนื่องจากการทำเหมืองแร่เกิดการทำลายสิ่งแวดล้อมไปบางส่วน รวมถึงปัญหาปริมาณน้ำฝนในจังหวัดพังงาที่มีปริมาณมาก เมืองฝน 8 แดด 4 ช่วงฤดูฝนตกชุกถึง 8 เดือน ช่วงฤดูแล้ง 4 เดือน ทำให้เกษตรกรที่ปลูกยางพารารายได้ไม่พอรายจ่าย ปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำ ปัญหาต้นทุนการผลิตสูง ปัญหาการใช้สารเคมีที่ขาดองค์ความรู้ ปัญหาหนี้สิน และปัญหาด้านสังคมต่างๆ ทำให้เกษตรกรชุมชนต้องลุกขึ้นมาร่วมแก้ไขปัญหา จากปัญหาชุมชนสู่การนำปัญหามาแก้ไข ขับเคลื่อนเพื่อความยั่งยืนและความสุขของชุมชน ต่อมาชุมชนได้ร่วมกับภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน มหาวิทยาลัยหลายภาคส่วน ร่วมขับเคลื่อนชุมชนโดยชุมชนได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการขับเคลื่อนชุมชน ปรับเปลี่ยนเป็นการทำการเกษตรแบบระบบพึ่งพาภายนอก เป็นพึ่งพาตนเอง และพึ่งพาซึ่งกันและกัน โดยกระบวนการพัฒนาสู่การแก้ปัญหาต่างๆ ผ่านกระบวนการวิเคราะห์และสังเคราะห์ปัญหา วิเคราะห์ปัจจัยแห่งความสำเร็จชุมชน และมีการวางแผนขับเคลื่อนอย่างเป็นกระบวนการ ครอบคลุมทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นมิติด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม มิติด้านประเพณีวัฒนธรรม และมิติด้านสิ่งแวดล้อม ขับเคลื่อนผ่านกลุ่มต่างๆ ได้แก่กลุ่มออมทรัพย์ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มอาชีพ และการจัดสวัสดิการของชุมชน ครอบคลุมตั้งแต่เกิดจนเสียชีวิต และที่เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนมิติต่างๆ สามารถแก้ปัญหารองรับผลผลิตการเกษตร ขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ด้านวัฒนธรรม การท่องเที่ยว และภูมิปัญญาชุมชน เพื่อแก้ปัญหาความยากจน ยกระดับรายได้ ภายใต้สโลแกน กินอิ่ม นอนอุ่น หุ่นดี ทุนมี หนี้ลด หมดทุกข์ ให้กับสมาชิกชุมชน เป็นความภาคภูมิใจให้คนในชุมชนภายใต้แบรนด์ หลาดลองแล หลาดลองแลเป็นตลาดรักโลก เกิดจากความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจของคณะกรรมการหมู่บ้าน และชาวบ้านบริหารจัดการโดยชุมชน เป็นตลาดที่มีอัตลักษณ์ จำหน่ายสินค้าพืชผักผลไม้ปลอดสารพิษ ภูมิปัญญาด้านอาหารและขนมพื้นบ้านที่หาทานได้ยาก รวมทั้งผลิตภัณฑ์ชุมชน มีการจัดการขยะ นำขยะมาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่า มอบให้กับผู้ป่วยติดเตียง เพื่อป้องกันการเกิดแผลกดทับ และยังได้นำมาเป็นผลิตภัณฑ์หมอนรองคอเพื่อสุขภาพภายใต้สินค้า หมอนจากหลอดกาแฟที่ได้รับมาตรฐานมผช. เป็นความสำเร็จของชุมชน พัฒนาต่อยอด ด้านการท่องเที่ยว สร้างเสน่ห์ให้กับผู้ที่มาเยือน หลาดลองแลมีกิจกรรมตั้งแต่เช้าด้วยกิจกรรมตักบาตรเช้า ณ ถนนสายบุญหน้าตลาด ซึ่งกลายเป็นประเพณีและวัฒนธรรม รวมทั้งส่งเสริมสนับสนุนให้ชาวบ้านใส่ผ้าไทยพื้นถิ่น ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ชุมชน หลาดลองแลสามารถสร้างงาน สร้างรายได้ และสร้างโอกาสให้กับคนในชุมชน และชุมชนใกล้เคียง รวมทั้งเป็นแหล่งเรียนรู้ และถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้ที่สนใจ และเป็นการสนับสนุนคณะกรรมการรุ่นเยาว์ที่เรียกว่ากม.น้อย ได้เรียนรู้และปฏิบัติจริงเพื่อรองรับการส่งมอบชุมชนอย่างยั่งยืนและมั่นคง ปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมาท่องเที่ยวทุกวันอาทิตย์ วันละมากกว่า 2,000 คน สร้างรายได้ให้กับสมาชิกชุมชนและเส้นทางที่นักท่องเที่ยวผ่านให้กับสมาชิกชุมชนอื่นๆ ประมาณ 700,000 ถึง 800,000 บาทต่อวัน ทำให้ชาวบ้านบางนุมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี มีเงินออม มีความสุข ตามเจตนาแนวทางการพัฒนาเป็นโมเดล บางนุโมเดล บางนุแห่งความสุข